นี่แหละพี่น้อง ได้ย้ายห้องแล้ว ถือว่า ดีขึ้นหลายพี่น้องอาการดีขึ้นหลายเนาะจากตอนแรกๆเกือบบ่รอดพี่น้อง อันนี้คือถ่ายคลิปนี่เด้อบ่ใจอนุญาตให้ถ่ายเองพี่น้องเว้านี่ก็บ่ใจบ่ได้เมื่อยแฮงบ่ใจเว้าได้เพราะว่าคันถือว่า สภาพก็ เหมือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ คันฮอดเก้าสิบก็เพราะว่าเรายังบ่ได้ยืนถ้าเรายืนมันสิวินหัวแหน่อันนี้เรานอนก็สบายพี่น้อง หมอเพิ่นก็บ่ให้เล่นโทรศัพท์หลาย อันนี้ก็ เอฟ ซี โทรมาก็รับพี่น้องรับ รับรับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี บางคนนั่นความเป็นห่วงเรานี่ใจจดใจจ่อคือกันเด้คนฮักแพงนะ คิดว่าเนาะ คือเรามีกำลังใจเฮ็ดหยังก็ญ้อน เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี บ่เคยปะบ่เคยถิ่มเป็นหยังก็ตาม คลิปออกมา จะโดนถล่มหยังก็ตาม เอฟ ซี ตัวจริงนะสิมา แก้ไขให้เรา เพราะว่าบ่ใจเองบ่บ่อยากตอบโต้นะ บ่มักตอบโต้หยังนะ ก็แบบ มีแต่กำลังใจดีๆเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งให้ ยินโทรศัพท์ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเพราะว่ามีเหือมีแฮง บ่ใจเว้ากับพ่อแม่เว้ากับครอบครัวนะ คันข้อยเว้าได้อยู่แบบนี้แหละถือว่าปกติคันมื้อหนึ่ง โทรศัพท์ข้อยก็บ่อยากเล่น อิหยังอย่าเอามาใกล้ข้อย แล้วมื้อนั้นข้อยเป็นหนักแฮงแล้ว อันนี้จับโทรศัพท์ได้นี่ก็ถือว่า อันนี้ก็เอื้อย เอื้อยลอยโทรมาเพิ่นว่า หน้าสิเห็นอยู่บ่ สาวลอยโทรมา แล้วก็มี อยู่ไส ธรรมศาสตร์เนาะบ่ใจก็ได้ อันนี้ก็เอื้อยสองคน เอื้อยอยู่เวียงจันทน์โทรมาหาน้องก็บอก เอื้อย พี่สาวแหละ ต่อมาจะเป็นเอื้อยลอย โทรมาหมดซุคนเอื้อยน้องก็บ่ได้มีไผปะไปถิ่ม แล้วก็ เอฟ ซี ก็ส่งกำลังใจเข้ามารัวๆรัวๆ เดี๋ยวสิเปิดฟัง
หวานกินกะแล่มใส่เติมเด้อล่ะเด้อ
อันนี้อันนี้ก็เป็นเอื้อยๆแนะนำมาเนาะให้กินของหวานแบบบำรุงบ่ใจนั่นคือตั้งทรงลดเนาะก็คือความดันลดเนาะบ่แม่นความดันขึ้น แต่คือพักผ่อนบ่เพียงพอน่ะ นี่เอื้อยบอก
หวานกินกะแล่มใส่เติมเด้อล่ะเด้อ
เดี๋ยวสิเล่าให้เนาะ เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังกกปลายสาเหตุที่เป็นนะ แนวนี้บ่าวใจมาเฮ็ดเวียกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดเรือนตัวตัวเองแหละพี่น้อง มาเฮ็ดเรือนแล้วก็เมื่อย เมื่อยแล้วก็ให้หมู่น่ะไปซื้อเอาอัน กระทิงแดงมากิน กระทิงแดงพี่น้องก็บ่ว่าหยังเนาะเพราะว่า บ่ได้โทษกระทิงแดงเนาะแต่ว่า เฮานี่ร่างกายของเฮามันมันบ่พร้อมในขนาดนั้นว่าซั่นซะ บางเทื่อเฮาเพลียอาจจะเพลียแรงเราไปกินแบบตัวแห้งอะนะเราไปกินสติงซะอีกอันนี้ก็บ่ได้พาดพิงแบรนด์เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือแบบบ่าวใจเฮ็ดโตตัวของตัวเองหั้นนะ เพราะว่ามันพวกนี้เป็นเครื่องชูกำลังเฮาแบบแรงลดลดน้อยถอยลงนะเฮาเมื่อย พากันทุบฝาทุบผนังพี่น้องดึงเงาไผ่ ก็คือนั่นแหละ โย่บัดนี้ รู้สึกแบบลงมาเนาะหลังจากกินแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งกินกระทิงแดงกินหยังแล้ว แล้วเฮ็ดเวียกหลังจากทุบทุบดิน บล็อกดินพวกอิฐแล้วนะก็สิคนไปกองคนไปกองนำกันกับอัน เขาพี่เขยนั่นแหละคนไปคนมาคนไปมา รู้สึกว่าต่างๆแล้วว่ะ ต่างๆต่างๆก็เลยว่าให้เอื้อยเอื้อยไปบอกไปบอกแม่บักต้อมนี่พี่น้อง สาวอินนะ เอื้อยเอื้อยคิงๆเอื้อยเฮาเฮาบ่ไหวแล้วเอื้อยเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเป็นวิน เป็นวินเฮาก็สั่นพร้อม บอก เอื้อยว่าไสอีแม่อยู่ไสอีแม่อยู่ไส อีแม่ก็อีแม่ไปไสก่อนแม่
ไปบอกคนไปทำไม
มื้ออื่นนี่สิไปซักไร่เนาะ
อืม
มื้ออื่นนี่ไปซักข้าวพี่น้อง ไปซักข้าวไร่บ่ใจก็ว่าสิไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งคันว่าบ่ใจได้ออกได้ออกเนาะก็สิไปถ่าเบิ่งคลิปที่บ่ใจออกไปซักไร่เป็นจั่งใดพี่น้อง ซักไร่คือสมัยแต่ก่อนเนาะสามัคคีกันเนาะแม่เนาะ
อืม
หาพี่น้องญาติพี่น้องมามาซักเฮาให้ซอยบ่ได้แม่นนาเด้อพี่น้องเป็นไร่เป็นดงนั่นล่ะเขาซักข้าวแบบโบราณนะก็ได้ไปหว่านพี่น้องหว่านผู้นั้นผู้นี้ไปนำ เดี๋ยวมื้ออื่นออกจากโรงหมอก็เดี๋ยวสิไปตามตามไปนำหลังถ้าตื่นแต่เช้าได้ก็สิไปแต่เช้าหั้นแหละในใจนี่จะไปแต่เช้า อยากไปถ่ายคลิปบรรยากาศเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอิหยังนะ แบบ บ่ใจก็แบบนี้นะ การซักไร่บ่ได้เห็นมาสิบกว่าปีแล้วพี่น้อง เนื่องจากว่าตัวเองก็บ่ได้อยู่บ้าน อยู่แต่เมืองไทยแต่ก่อนก็ ปีนี้แหละเนาะแม่ที่เขาเห็นซักไร่เนาะ สิบ สิบกว่าปีแล้วเนาะ
แม่ที่ไปปีแล้ว
สิบปลายปีแล้วบ่เห็นอยากเห็นความสามัคคีแบบเก่าพี่น้องมีหยังก็กินนำกันบ่ได้จ้างบ่ได้จ้างด้วยเงินเด้อพี่น้องว่านะเอาด้วยแรงนะแม่เนาะ
อืม
เอาแรงไปส่งกันพี่น้องส่งแรงกัน มื้ออื่นก็สิไปถ่ายแบบละเอียดให้เลยมื้อนี้บ่ใจเว้าได้แล้วบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เมื่อยๆแหน่นิดนึงแต่ว่า ก็ บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเนื่องอันความดันนี่ก็ เนื่องจากความคิดเฮาหลายแน่ คือว่าเนาะบ่ใจก็คือบ่ใจเว้าตลอดเนาะเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนะบ่ใจก็ ภาระหลาย ภาระหลายอย่างก็คิดหลายอย่างบ่อยากได้หลายอย่างว่าซั่นซะอยากให้คือบ้านคือเมืองเพิ่น กลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอน ตัดคลิปวิดีโอวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละกลางคืนก็ แต่ก็มันนอนบ่หลับส่วนหนึ่งก็มันนอนบ่หลับเพราะว่าเรามีความคิดเราจะเราจะจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งที่เรายังบ่ได้เฮ็ดนะพี่น้อง วางแผนไว้อย่างหลายเลย ก่อนที่วางแผนให้เป็นนี่ตัวเองต้องมาลำบากนี่ก็ญ้อนก็คือบ้านคือเมือง ในอดีตนะเราทุกข์ยากมาหลายแล้ว ทุกข์ทุกข์เฮ็ดไร่ครอบครัวใดก็บ่มีไผเฮ็ดดอกเขาเซากันเบิดแล้วเหลือแต่ครอบครัวเราเฮ็ดไร่ไฟฟ้าก็บ่มี ตอนย้ายมาอยู่เมืองพินทำอิฐนะ ขอต่อไฟนำเอื้อยน้องตามบ้านนั่นแหละ ก็หลายปีกว่าสิได้ต่อ บ่มีเงินเด้แต่ว่าเอื้อยน้องเขาก็บ่ได้ปะบ่ได้ทิ้งดอกแต่ละคนก็
เขาโต้นะน้องน้องก็บ่ให้โต้
นี่บ่แม่
น้องที่เลยเขาท้อแล้วก็เขาโต้ล่ะ
แม่เลย
บ่
แม่
บ่ทุกข์กระบุกกระบาย
พ่อแม่แบบพากันแบบ ต่อก็ต่อกับเรือนเรือนใกล้เคียงต่อแล้วบัดนี้ไฟมันก็บ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะมันต่อยาวหลายหลังเนาะ ก็เลยแบบ ตัดสินใจ มีนาอยู่แปลงหนึ่งอยู่นายมเนาะ มีนานามูลนามูลอีแม่
ห้าโมง
นามูลอีแม่แล้วก็ เฮ็ดจั่งใดจั่งใดก็บ่ได้กลับไปอยู่แล้ว ให้เขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาข้าวมาส่งให้ก็ สามสี่ ปีก็บ่ได้ ได้อยู่ สี่ห้าสิบ กิโลคือว่าข้าวมันก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ก็เลยเราก็มีความเดือดร้อนนะก็เลยนานั้นเป็นนาลุงบ่แม่ นาลุงนาลุงนามูลพี่น้องปันให้ ก็เลยอีแม่ไปลมกับลุงว่าคันจะขาย มีแต่ลุงก็ออกขายก็ ขายก็ขายว่ะ ขายก็กันบ่ได้เอานำจักกีบเนาะแม่เนาะ
อ๋อ
อืม พอดีขายตอนนั้นได้เจ็ดล้านห้า มาลงไฟห้าล้านเนาะ
หมดเจ็ดล้านเลย
บ่บ่มาลงไฟน่ะห้าล้านแล้วก็เสียค่าตาข่ายสองล้านห้า
เออ
พอดีหมดไปเจ็ดล้านห้าพอดีเลยพี่น้องบ่ได้เงินซื้อกินจักดีเลย ขายนานามูลคันบอกบ่ได้ไฟฟ้าซุมื้อนี้ เฮาก็เลย ทุกมื้อนี่แหละที่ ปิดโทรศัพท์ก็ได้บ่
เพราะมันเปิดโทรศัพท์มา
ทุกมื้อนี่แหละแบบครอบครัวทุกข์ยากแรงนี่แหละพยายามบืนดื้อดันนั่นแหละ ดื้อดันแบบ ยังไงคือครอบครัวเพิ่น บ่อยากให้จุกจิกนินทาเป็นของอื่นแบบว่าคันเราทุกข์ยากแหละเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มคนขี้คร้านเด้ คนอื่นสิสิเว้าไปนั้นข้อยก็ต้องเฮ็ดอิหยังก็ตามสองเท่าเฮ็ดหยังคนอื่นเมื่อยเมื่อยส่ำนี้เรานี่ข้อยสิเฮ็ดกว่าเขาสองเท่าอิหยังก็ตามข้อยมีข้อยมีความหวังในนั้น เพราะว่าไอดอลของข้อยก็คืออันนี้ อีลอน มัสก์นี่พี่น้องเจ้าของอันเทสลานี่เจ้าของยานอวกาศนะ ความคิดนะแต่ว่าบ่ได้อยากไปถึงขั้นนั้นแต่ว่าคนที่ประสบผลสำเร็จพี่น้อง อยากเฮ็ดแบบเขา ความแบบ เขาเว้าว่าความความอดทนน่ะจริงจังกับอิหยังแหละมันสิได้นำมันนั้นเขาเว้านะข้อยก็ถือแบบ ตัวนี้เป็นหลักๆเลยอีลอน มัสก์เนาะมหาเศรษฐีระดับโลก <laughs> เว้าตอบเรื่องพ่อแม่ก็พากันนอนพี่น้อง พักผ่อนนิดนึงคือแบบ เมื่อยๆนิดนึงแต่ก็บ่ได้เมื่อยปานใดดอก คือ สภาพ อาการเนาะ ก็ถือว่าดีขึ้นแล้ว ตอนเป็นทำอิฐ มันเป็นเทื่อละน้อยพี่น้องหน้ามืดเข้ามืดเข้า แต่ว่าหายใจน่ะบ่ได้ฝืดพี่น้องปกติแต่ว่ามันเมื่อยมันลอย อืมกินก่อนเบิ่ง นี่แหละพี่น้องนี่ก็ร่มกับน้องได้แล้วให้น้องเอาสายสากมาให้ เพราะว่า มีหลายอย่างเนาะ ก็คือที่จริงแล้วก็ ตัดได้ก็ดีได้ตัดการเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์แต่เราก็บ่ค่อยเล่นดอกพี่น้องคือถ่ายคลิปในถ่ายคลิปก็ ถ่ายคลิปแล้วก็ ค่อยลงนะบ่มีหยัง คือจับเบิ่งมือก่อนเด้อ ซุ่มแล้วเนาะ หัวกับ เหือตอนวินเย็นเย็น จับมักหัวใจตัวเองเอ้อท้อเอื้อยนะแม่ จับมักหัวใจจนเราจนตกใจเนาะ เป็นแล้วเป็น มักหัวใจ
เลยจนให้แล้ว
หึ
เลยจนให้แล้ว
อืม
มาว่าเขาแม่ฟังแม่ก็ให้
เอ้ยเอาปักเสียบแหน่เด้อ
เอื้อยเอื้อยจนหายบ่
เออเท่านั้นแล้ว
จนให้ว่ามือไปจังเย็นฮอดพี่แม่เอ้ยแกงตาก็ร้องไห้แล้วเว้าก็มีเป็นมือตาก็มือไม่ได้
ตาผู้หญิงมันก็ได้แล้ว
มือตาร้องไห้ไม่เคยเป็นจักตือ ว่าพร้อมให้พร้อมมาอยู่ เนี่ยลูกแม่ อุ้มลูกหวานอยู่
เอื้อยนะเอื้อยนะเอายาหม่องมาให้ข้อยก็จิ้มใส่หูดังเลย ยายาหม่องนะพี่น้องยัดเข้าหูดังเลย มันบ่ได้แสบบ่ได้เอื้อยหยังเลยนะแม่ ซื่อๆอยู่ แล้วก็มาก็ใส่หัวแล้วก็นวดนวดให้ข้อยเอื้อยนะ นวดพร้อมน้ำตากำหน่วยพร้อม ทำอิฐก็ข้อยบ่ได้อยากให้พี่เคยพามาแล้วข้อยแบบข้อยบ่ไหวแล้วนะตาข้อยแนมบ่เห็นหุ่งแล้ว ข้อยรู้ตัวเองโลดคันข้อยคันข้อยมาโรงหมอบ่ทันข้อยตาย ข้อยตายโลด นี่คือความโชคดีเนาะ แต่ว่าตอนเฮายามเจ็บยามเป็นนั่นล่ะ เอฟ ซี เป็นห่วงหลายหลาย น้องนุ่งกับเขาบ่ฮู้ซื่อๆเด้เนี่ย คันน้องนุ่งเขาฮู้เขามาเด้ ทีมงานทีมงานก็ บ่ได้บอกผู้ใดเลย ก็บ่บอกก็ได้น้องมามันสิชลวนกัน มีแต่อันนี้ก็ เอฟ ซี เนาะส่งมาให้เบิ่ง มีแต่เรื่องดีๆ เราก็บ่ได้ค่อยตอบดอกแม่นแต่ว่าเพิ่นโทรมาแล้วเรารับเลยนะ
ตานี่ อย่ายังนี่หลายแห่งว่านั่นลูก
อืมเป็นนั่นเนาะ
ยายลมดานได้ลูก
เราอันนั้นเลย
มันได้แล้ว
ฮ้อนๆ เดี๋ยวนี้ สั้นๆแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวมีแต่อัปเดตตอนต่อไปเนาะเบิ่งพ่อน่ะนอนขาขึ้นห้างคัก พ่อ จะเอาที่นอนมาอยู่บ่แม่ เอาที่อยู่ที่นอนมาอยู่บ่
บ่ได้เอาหยังมา
จะเอาที่นอนมาบ่
เออ
ที่นอนจะเอามาบ่
แม่หยังแม่ลูก
บ่อนเจ้านอนบ่อนเจ้านอนมันจะเอามาอยู่บ่
นอนนี่นี่แหละ
บ่เจ็บหลังบ่ซะ
มันเจ็บแล้วเอาอย่างมานอนอย่างนี้แหละ
ก็เลยเป็นห่วงอะไรเนี่ยเป็นห่วงแม่นำยันเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่ไปนะ แม่เพิ่นเต็กประสาทซั่น เราเคยเป็นได้แม่เราเป็นเท่าใดเราล้มสลบเลยเด้แม่นะ ตึงหงายหลังเลยแม่เราเป็นนะเนาะแม่ ตอนนั้นน่ะเด้จำได้บ่ เราหงายหลังมาเลย อีแม่เกือบสิแม่บ่เห็นหน้าแม่ อีแม่เป็นน่ะเป็นหนักกว่ากว่าบ่ใจอีกหรือว่าอีพ่อเคยเป็นบ่
บ่เอาเป็นนั่นบ่
พ่อเจ้าเคยเป็นบ่แบบนี้ ความดันยัง
เป็น เออ
หึ จึงก็ได้ เว้าใจว่าเมื่อกี้ เป็นห่วงพ่อแม่เนาะ แต่เราเป็นนี่หนักกว่าแม่นะพ่อน่ะบ่ปานใดพ่อเราบ่ค่อยมีพยาธิแทรกซ้อนอีพ่อน่ะ แต่แม่นี่ติ คันได้เป็นแล้วล้มเอาโลด มันเป็นตาย้าน มามื้อนั้นก็มา บ่ใจมาแต่เวียกเนาะมาแต่ไปถ่ายคลิปตอนแม่เป็นตอนนั้นน่ะ แม่นบ่แม่นแหละเนาะ มาแล้วบัดนี้เอื้อยเว้าว่า แม่บ่อยู่แม่ไปโรงหมอ เกือบสิแม่บ่เห็นแม่เกือบสิแม่เสียแม่ตอนนั้น เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างซุมื้อนี้ก็เพื่อ อนาคตเพื่อครอบครัวพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดหลายอย่างต่อไปบ่ใจก็สิเบาๆแน่พี่น้อง เบาๆแน่ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้และพี่น้อง เนาะเอาหยังลงก็คนเบิ่งฮอดหมื่นก็ยังไคพี่น้องพอได้เงินขึ้นนะความหวังบ่าวใจตอนนี้ก็มีแต่ YouTube เลยพี่น้องมีแต่พี่น้องแหละพี่น้องเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเบิ่งคลิปจบก็บ่าวใจก็สิมีรายได้ช่วงนี้ก็คือว่าแล้วเนาะเศรษฐกิจมันแบบนี้นะเครียดเรื่องน้ำมันแพงปกติเนาะมัน
ไม่เคย
ทั่วประเทศอะนะหลายอันหลายอย่างน้ำมันสิไถนาก็ยังบ่มีมันแพงเด้น้ำมันนะรถใหญ่สาเหตุที่พี่น้องบ่ค่อยเห็นบ่าวใจขับขับรถยนต์ไปเนี่ยญ้อนนั่นแหละมันบ่มีน้ำมันใส่มีก็แบบมือขาดมือบ่ขาดอะนะก็เลยว่าซื้อมอไซค์ขี่มอไซค์ขี่รถจักรเอาใส่เบิ่งน้ำหลายๆมืดคืนเนาะสอดแจ้งไปแล้วนี่เนาะ
แจ้งไปแล้วลูก
มีไผในสิมาอีกนี่มีแต่อาหารก็เพิ่นว่าให้ซื้ออยู่มาแต่ว่าบ่อยากมันกินแต่โจ๊กนะมันกินง่ายกินแต่ข้าวโจ๊กอยากกินแบบโจ๊กข้าวต้มมันบ่มีบ่เบิดแล้วเอาสั้นๆแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอัปเดตอาการตอนต่อไปเนาะตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นหลายแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่าวใจสิพักผ่อนบัดนี้สินอนก่อนเมื่อย